นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยมสมลึกเรียมได้เตียงดับอ่อนกายเคารพทวดถวายบังคม แม่กองหิงเปรียธรณีมาจากกุกมาจากใดแม่สไรผู้มีเมตตา ได้เสด็จประทับเทียบประจำการลงมาประทานพร ให้กับข้าพเจ้า หมอน้อยสามภาษาหมอน้อยชมเหิมและครอบครัวญาติพี่น้อง ได้โชคดีมีชัยด้วยอำนาจบารมีแห่งพระมารดาเทวี พระธรณีองค์พระศรีวสุนธราเทวีจงประสิทธิณ กาลบัดนี้ ด้วยเถิด น้อมอัญเชิญ พระมารดาเทวีพระธรณี ด้วยบทเพลงอัปสราแห่งอีสานใต้ อัญเชิญเสด็จประทับเทียบประจำการ ลงมาอำนวยอวยพรชัยณกาลบัดนี้ แม่กองอิงเปรียธรณี แม่เอ้ยไงนี่ขยมบาทบานจัดงานไหว้ครูหมดประหมดเมียเต้าประมาณประมาณสมัยสะท้อนย้อนกลับพระวินสมโชคเลียบเมียนเจยบานบังเกิดเมียนนั่งบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ด เทศบาลสองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่พอกเนื้อ มเรียมได้ โกนเทียง ดับกนตังเอกโร เน อ่อนเก สา มาเรียม ได้ โกนเทียงดับอ่อนกาย เคารพเน อ่อนเก สา พัดพายบางกุม เน พระเมียดา แม่สรายเอ้ยน้องเวลาอันจืนโม แม่กังหิงเปรียทรใน มาออยอยู่ออยโย โอ้ยแม่จอลบ โอ้ยจุย ไงเน่ไงจี เวลีก็บอก เรือก็บานเอ้ยโกนบังกุมเน สมบรมัย ไทยเจียเปลียบอกเรือนี่ก็บาน ยมสมกราบอันจืนเยียละ สมบรมัย แม่กังหิง เมียนบรมัย อ่อนกายกราบแม่ สไร จนจองโม โอ้แม่ จนอ่อยยวงอ่อยโย อ่อยโกนเจ้า เมียนเกิด กำอยากกรอง อ่อนกายถวายบังกุม เรียมได้โกนปรุนอมเน อันจืงรา โอลกายบังกุมเบอ เลิกได้ปรุนอมเน ทดถวายมีดา ยมบาทสมจืนจงโจล บ่ให้รา มอยจุยเอ้ยก่อนเจ้า นอสันมนอง น้อมกราบยา บารมีแม่มา แม่ธรณีแม่จา ประทานพร น้อม กายถวายเป็นการบูชา นอบน้อมเชิญแม่ คงคา แม่โพศพจะลวกวิ่งวอน อันนี้ เชิญว่า ทาน้อม เชิญมา แม่คงคามลูกขอพร แม่ โพศก ลูกวาย วิงวอน แม่ พระพายพระเพลิงลูกยอกร อัญเชิญมา ทอดถวายบังกุม โมเบิกสถานเองนา ไอ้กนเจ้าเมียนกาดกำนาดรา แต่โชคจุย น้อมกราบบารมีราชินีขเมรตาย มน้อยน้อมกายถวาย การบูชา เชิญแล้ว พระแม่เอ๋ยแม่สามเชย ลูกน้อมไหว้ วันทา ล้างเสนียดอาถรรพ์ให้ไกล จากที่นี้นาแม่ มา ลา อำนวยพรมน้อยประนมก้มนวาย วิงวอน ลูกคอยอกอด วอนบูชา สิบนิ้วประนมก้มเน อัลเชิญ กราบไหว้ สรรเสริญ เชิญแม่มา แม่เอ๋ยงาม ละอองค์ลูกปรารถนาให้สมประสงค์ดังเอ จินตนา อย่ามีอุปสรรคอย่ามีมาร ภัยมาขัดขวาง ทุกเวลา ที่ลูกอธิษฐานนี้ สิบนิ้วประนมลูกก้มนี้อัญเชิญ ญาณ ทดถวายบังกุมก่อนกายประนมเนรบังในสการ ทดถวายบังกุมมอนกายประนมนนบังสการเน อัญเชิญดวงญาณ แม่ธรณีลูกวายอัญชุเนแม่ธรณี เชิญมาสิบนิ้วประนมโลกมวันทา สิบนิ้วประนมโลกม วันทาเชิญเถิดเชิญแม่มาเชิญมาอวยพรโอ้ ลาแก้วเอ้ยเชิญมาอวยพรหลีกทางให้ท่านเข้าตำหนักด้วยนะ สิบนิ้วลูกยอก่อน ไหว้ประนมลูกกลมยอก่อนขอ อวยพรลูกวิงวอนเชิญมาขอ อวยพรลูกวิงวอนเชิญ
นะครับใครที่ได้รับทรัพย์
มา สิบนิ้วประนม
จากพระแม่ธรณีแล้วนะครับ นำเข้าพระตำหนักเลยนะครับ
เชิญแม่มาเชิญมาอวยพรโอลาแก้วเอ้ยเชิญมาอวยพร มาจากสไรแม่กองเองเปรียธรณีสมบารมีเจ้ามาจุยโกนเจ้า สาธุเนอ กราบบารมีราชินีเขมรตาย กราบก้มเชิญญาติมาไวๆลูกขอ กราบบอนไว้ น้อมรับบารมี จากพระมารดาเทวี ธรณีราชินีเขมรตาย ประทานพร พระแม่เทวีธรณีมารดามหาราณีประทานพรด้วยเทศพระเจ้าข้า